สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ขั้นตอนนะครับในการใช้งานของตัวหน้าจอ HMI นะครับ แล้วก็ตัวชุดเครื่องชั่งนะครับ Panel Meter ที่เป็นของ Red Lion ก็คือ PXAS นะครับ PXAS ตัวแรกนะครับ ก็จะทำหน้าที่นะครับชั่งหินทรายนะครับ ตัวที่2นะครับจะทำหน้าที่ชั่งซีเมนต์นะครับ ตัวที่3นะครับจะทำหน้าที่ก็คือชั่งน้ำนะครับ โอเคนะครับ เราเริ่มเปิดเครื่องมานะครับ ปึ๊บ นะครับ on power มานะครับ on มาแล้วนะครับ ไปดูที่หน้าจอ HMI ครับ โอเครอสักครู่นะครับ ตอนนี้หน้าจอ HMI นะครับก็จะเสนอ หน้าแรกนะครับ จะเป็นหน้าตัวนี้มานะครับ ให้เลือกนะครับไปที่ setting ครับ แล้วก็เลือกที่ receive ครับ เราต้องเข้าไปเลือกสูตรที่ใช้งานก่อนนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมเคยสอนไว้ว่าเราต้องเลือกสูตรนะครับ แล้วก็กด save นะครับ สูตรทั้งหมดที่เราใช้งานนะครับ ให้เข้าไปเก็บในตัว Memory นะครับ จากนั้นนะครับ เปิดเครื่องมานะครับ ก็เลือกสูตรว่าวันนี้นะครับ เราจะ run นะครับ หรือทำงานนะครับ สูตรไหนบ้างนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ผมได้ save สูตรไปหมดแล้วนะครับ สูตรที่ 1 สูตรที่ 2 สูตรที่ 3 นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะเลือกสูตรที่ 1 นะครับ พอสูตรที่1นะครับ เลือกสูตรได้แล้วนะครับ อย่างเช่นผมเลือกสูตรที่ 1 กดตกลงครับ ให้กดโหลดทุกครั้งนะครับ กดโหลดแล้วกด enter ทุกครั้งนะครับ ตกลงนะครับ สังเกตว่านะครับ ตัวชื่อสูตรนะครับ แล้วก็ตัว target นะครับ ของหินทรายซีเมนต์น้ำนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ แล้วนะครับก็จะส่งตัว set point นะครับ มายังหน้าจอ Red Lion นะครับ ทั้ง 3 ตัวนะครับ มาดูตัวแรกครับ150นะครับ set point 100นะครับ200นะครับ ตัวซีเมนต์ครับ200นะครับ แล้วก็น้ำครับ50ครับ โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เริ่มกระบวนการชั่งได้เลยครับ มีน้ำป้อนเข้ามาครับ น้ำตั้งไว้560ครับ มาดูซีเมนต์ซีเมนต์ทำงานแล้วครับ มาดูตัวหินทรายครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ ทั้ง3ตัวนะครับ เสร็จหมดแล้วนะครับ เราไปดูค่าหน้าจอกันครับ นะครับ นี่ครับ คือค่าหน้าจอที่ชั่งได้ครับ ฝั่งซ้ายมือแค่ค่า SV คือค่า set point ครับ ขวามือค่า PV คือค่าน้ำหนักที่ชั่งได้ครับ ตัวนี้คือจำนวนคิวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าหลักนะครับ สังเกตว่าตัวนี้นะครับ set point ทำงานหมดแล้วนะครับ โอเค ก็แค่นี้เองครับ การใช้งานอย่างง่ายนะครับ สวัสดีครับ